สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดีทุกๆคนที่กำลังชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ พี่จะมาแจกตัวตัว FreeFire ตัวนี้นะละตัวละครตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสิ่งที่พี่แจกเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็คืออ่ามาดูตัวละคร
Agora o bicho vai pegar.
อ่ามีตัวนี้ มีตัวนี้
My bullet is worse than my bite.
นี่นะ ตัว นี้นะ
Time to slice and dice. A fire rages within me.
นี่มีหน้านี้ด้วย เออ
Time to slice and dice.
โอเค ตัวนี้ เนี่ยมีตัวนี้ด้วย ตัวนี้ไม่มี
Another lap completed.
อันนี้มีตัวผู้หญิงด้วย มีผมนี้ ด้วย
I'm fast. I'm another lap completed.
โอเค มีตัวนี้นะ อันนี้ไม่มี หมดละ
Who do you need to prank?
โอเค
Who do you need to prank?
นี่มีตัวนี้ ตัวนี้ โอเค
Let's get.
นี่นี่มีตัวผู้หญิงตัวนี้ด้วยนะ ไม่มี ไม่มี
I deliver.
Protect those.
อ่า ตัวนี้ หนึ่ง ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ
Let's warm up.
ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ โอ้โห
Patience is a virtue.
มีตัวนี้
Want my fist? Time to slice and dice.
คุ้มมากแจกนะ
My bullet is worse than my bite.
Tá sentindo a energia?
โอเค ตัวนี้ใส่ตัวนี้ก่อน ตัวละครแล้วแต่งตัว อ่า มาดูทรงผม ผมมินิ มินิ นี่นะ นี่ หมดเลยทรงผมนะ เยอะมาก โอเค หมด ดูแว่น หน้ากาก แว่น นี่นะ มีหัวนี้ด้วย โอเค ดูหน้ากาก โอเค หน้ากากหมดละ โห ชุด ไม่อยากบอกว่าชุดเพียบ นี่แจกนะ โห อย่างเยอะ อย่างเยอะ ดูดิ ดูดิ อย่างเยอะ เยอะมาก โอเค เยอะมาก นี่ตัดนี้ไว้ กางเกง กางเกงมินี่นะ กางเกงมินี่ เพียบ นี่คือแจกนะครับ ตัวที่แจกนะ รองเท้า อันนี้ชุด มีชุดเดียว นี่ ใส่ตรงหัวขาวไว้ โอเค กล่อง มีหนึ่ง นี่ นี่ อันนี้อุปกรณ์แฟชั่น โอเค แต่งตัวละคู่หู ตอนนี้ใช้ตัวนี้อยู่นะ โอเคโหมีแพนด้าด้วย นี่ กิวสัตว์เลี้ยงนี่ มีหลายตัวแพนด้าโคตรเท่อะ โอเคมีตัวนี้ด้วย นี่ นี่มีตัวนี้ นี่มีทหาร โอเค นี่ตัวมีตัวนี้มีตัวนี้นี่ นี่เปลี่ยนได้โอเค นี่นะคือตัวที่แจกนะ โอเค คู่หู collection นี่ นี่นะนี่นะ เยอะมาก นี่ นี่ โอเคหมดแล้ว แอนิเมะ สวิแอ นี่นะมีอันนี้นะ หูกระเป๋าเพียบ กระเป๋าเนี่ยกระเป๋าเพียบเลย แล้วก็กล่องดวงใจเพียบเลย ยานพาหนะนี่ยานพาหนะมีรถสปอร์ตด้วย นี่ airboard ดูดิเพียบเลย airboard หมดละ ร่มชูชีพโหเพียบ โอเคพื้นหลังโหพื้นหลังมีใช้เยอะ รูป โอ้โหรูปเพียบเลย ตราโอเคมีประมาณนี้ อ่าอาวุธโอ้โหคลังอาวุธ นี่มี เอ เค โหมีลายนี่แหละ เพียบ แจกแจกนะจ๊ะ แจกนะครับแจกนะครับ โอเค หมดหมดจ้าหมดจดจดหมดจ้า โอเคหมด อ่ะ เข้ามาติดตามได้ที่ช่อง YouTube นะครับช่อง YouTube ชื่อขุนหาญ FreeFire นะครับไปติดตามที่กติกาที่นั่นแล้วพี่จะแจกให้นะครับ โอเคจบ